ท่านที่เกิดปีมะเมีย ท่านที่เกิดปีมะเมียแย่มาตั้งแต่ธันวา มกรา กุมภา นะคะ เมื่อธันวาบางคนใจป่วยกายป่วยกระเป๋าป่วยเนาะ สิ้นเดือนยิ่งมันแรงมากๆนะคะ มาถึงมกรากระเป๋าป่วยเนี่ยมันยาวนานนะ ใจป่วยเป็นยังไงเนาะ ค่ะ ก็ตั้งแต่เดือนธันวามาเนาะ หมายเลขร้ายมากค่ะ เราก็เตือนแล้ว เราเตือนตั้งแต่ เดือนพฤศจิกาเนี่ย เลื่อนคลิปดูได้นะคะ ค่ะ ท่านที่เกิดปีม้าทั้งหลายใจป่วยกายป่วยกระเป๋าป่วยตั้งแต่ธันวามาแล้วนะ ท่านที่เงินเยอะๆก็ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเงินเนาะ ความจริงเงินเนี่ย ตอนยังมีชีวิตอยู่รวยๆมันก็ดีเหมือนกันนะฮะ แต่สุขภาพเนี่ย ให้รวยยังไงไม่มีความสุขหรอกค่ะ ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เหลือเดือนนี้อีกเดือนเดียวนะม้านะ เดือนนี้ระวังสุขภาพนะคะ ใส่เสื้อผ้าสีขาวเยอะๆค่ะ เดือนนี้เน้นสีขาวนะคะ ถ้าถามว่ายังมีสีอะไรอีกนอกจากสีขาวสีครีมนะ ก็มีสีฟ้าอ่อนฟ้าแก่น้ำเงินกรมท่าแต่สู้สีขาวไม่ได้นะ ใส่สีขาวแค่บางทอนดีกว่าไม่ต้องทำลาย ค่ะ แล้วก็หันหัวไปทิศมงคลค่ะ ท่านที่เป็นชาวทิศตะวันตกหันไปตกเฉียงใต้ ท่านที่เป็นชาวทิศตะวันออก หันตะวันออกเฉียงใต้หมุนหัวไปเลย หัวชี้ไป ถ้าหมุนไม่ได้ก็ไม่มีดาวมงคลทิศอื่นเลยค่ะ ก็ ใส่เสื้อผ้าสีขาวเยอะๆเอา แต่ถ้าหมุนได้เราจะนอนไปทิศมงคลเนาะ ขอให้บุญรักษาคุณพระคุ้มครองนะคะ เทวดาปกป้องเพราะว่าฮวงจุ้ยไม่มี ศาสนานะคะ นอนไปที่ดาวมงคลเถอะค่ะ ฮวงจุ้ยเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ เดือนนี้เดือนเดียวเดี๋ยวม้าจะดียาวๆนะคะ ขอให้ปีม้าโชคดีดียาวๆ ปังทั้งปีเลยค่ะ ปังทั้งปีดีทั้งชาติค่ะ สวัสดีค่ะ